กินลาบกับป้าพร ลาบแซ่บๆ ลาบหมูน้ำตกจ้ะ ข้าวเหนียวเหลือหน่อยนึง ข้าวเหนียวเหลือหน่อยนึงพี่น้อง ผักแพว ซื้อมาจากร้านไทยจ้ะ แซ่บแซ่บพี่น้องมา แซ่บอีหลี แกะไปอุ่น อุ่นทางอันนี้ได้เด้อจ้ะ นี่ อุ่นทางอันเนี้ยได้ อุ่นได้อยู่จ้ะ กินเนาะจ้ะเนาะ มา แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย ลาบหมูน้ำตก นึกหิว แซ่บพี่น้อง โอ้ย แซ่บอีหลีเด้อจ้ะเด้อ ติดมันหน่อยๆเนาะ ผักแพว กินผักแพวให้เบิ่ง